และที่ผมยืนอยู่ข้างหลังนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นนครวัดอีกหนึ่งเขาเรียกว่า สิ่งมหัศจรรย์ของโลกทำไปได้ในการที่ว่าจะสร้างสถาปัตยกรรมที่ขนาดนี้ที่นี่กัมพูชายังมีเรื่องราวดีๆเยอะมากมายแต่ว่าผมบอกว่ารายการ The Golf Club ถ้ามีโอกาสดีๆนะก็จะพยายามสร้างสรรค์สิ่งดีๆมาฝากกันสบายๆในสไตล์ของท่านขุนกับทีมงานแค่นั้นเองแต่ที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่า เรื่องราวของกอล์ฟยังไม่จบแค่นี้สำหรับรายการ The Golf Club เพราะว่าล่าสุดนั้นทอมมี่มอริเซ่ซึ่งเขาเองก็เป็นเด็กชายวัยเพียงสามขวบแต่เขามีความฝันผมบอกแล้วว่าทุกคนมีความฝันมีความหวังมีทุกๆสิ่งอยู่ในใจ เขา สามารถมาเจอกับฮีโร่ในดวงใจของเขาได้นั่นก็คือไทเกอร์วูดเดี๋ยวไปดูนะครับว่ารายการดีๆที่ทำให้ฝันของเขาสำเร็จได้พบกับฮีโร่ในดวงใจและทำให้ทอมมี่เด็กชายคนนี้ซึ่งมีแขนขาพิการมาตั้งแต่เกิดนะฮะคือแขนขวาด้วนเออแขนด้วนแค่นั้นเองไม่ได้ขานะครับขาปกติเขามีความสุขนี่คือคลิปดีๆหรือเรื่องดีๆที่เรามาฝากกันในช่วงนี้ครับ
Almost two years later, a surprise meeting, and this time the real thing.
Hey, you get on a bike? Oh, my
And it's amazing to see that it's his left hand hit that power, hit that hard.
High five. Par one. Okay, ready? Right here.
Short.
All right, your turn. Oh, man.
Almost one.
Well done. High five. All right, good stuff.
The best part of his experience of
และนั่นคือเรื่องดีๆที่เขาจะบอกว่าเป็นความฝันของเด็กน้อยคนหนึ่งวัยเพียงสามขวบถึงเขาไม่จะพิการ แต่ผมบอกแล้วว่าเขามีความฝันทุกอย่างแน่นอน ซึ่งนี่คือสิ่งดีงามที่เราควรจะสรรสร้างของเขาต่อไปนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะจบรายการ The Golf Club รายการนี้วันนี้ผมยังทัวร์อยู่ที่เขมรเอาเป็นว่า วันนี้ผมก็อยากจะบอกว่าการศึกษาบ้านเรานั้นมันมีเรื่องราวมากมายที่จะสร้างสรรค์ให้เด็กๆเยาวชนรวมถึง ผู้ มี อนาคตในอนาคตใหม่ของชาติที่จะสร้างเรื่องดีๆ แต่วันนี้ผมบอกว่าในเรื่องของการศึกษาเมืองไทยยังมีความเหลื่อมล้ำอยู่เยอะ กระทรวงศึกษาธิการเองก็น่าจะไปลองขุดคุยดูนะครับว่าวันนี้แม้จะใครจะเรียนสาธิต โอ้โหโรงเรียนสาธิตค่อนข้างจะเสียแพงผมถามว่าแล้วคนจนมันมีสิทธิ์ตรงไหน ความเท่าเทียมด้านการศึกษามันอยู่ตรงไหน ในขณะที่การศึกษาส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในกลุ่มของคนที่มีอันจะกินมีอำนาจในการใช้จ่ายทุกๆอย่าง วันนี้บางโรงเรียนผมบอกว่าข้าวสาธิตครั้งหนึ่งเสียปาเจียตั้งเจ็ดแปดแสนคนจนไม่มีสิทธิ์หรอกครับ เรื่องดีๆเหล่านี้ก็ลองไป ติดตามดูสร้างเรื่องดีๆ ให้มันเกิดขึ้นในวงการที่มีความเท่าเทียมดีกว่ารายการ The Golf Club สัปดาห์นี้ก็คงต้องลาไปก่อนกับเรื่องราวมากมายที่จะมาฝากกันในสัปดาห์หน้าก็ลองติดตามนะครับทุกวันจันทร์เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มทาง T-Sport กับท่านขุนเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ